بسم الله الرحمن الرحيم.
พี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธาครับ การละหมาด คือเสาหลักของศาสนา และเป็นอิบาดะห์เดียวที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไปรับอย่างชั้นฟ้ากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเป็นคำสั่งเสียสุดท้ายที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับบรรดาซอฮาบะห์ก่อนที่ท่านนบีนั้นจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นการละหมาดเปรียบเสมือนกับการใกล้ชิดอัลลอฮ์การเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ ในทุกวันที่มุสลิมนั้นจะต้องปฏิบัติวันละห้าเวลา ฉะนั้นนี่คือความสำคัญของการละหมาดเพราะจะเป็นสิ่งแรกที่มนุษย์ทุกคนนั้นจะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์และหนึ่งในตัวบทหะดีษที่มีความสำคัญอย่างมากเพราะการละหมาดคือสิ่งที่สามารถที่จะลบล้างความผิดของเรา หะดีษบทหนึ่งรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัร ว่าท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรนั้นได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังละหมาดอย่างยาวนะครับละหมาดแบบมีความสมาธิอย่างมากและท่านอิบนุอุมัรก็บอกว่า ใครรู้จักผู้ชายคนนี้บ้าง นะครับและก็มีคนกล่าวขึ้นว่าฉันรู้จักผู้ชายคนนี้และท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรบอกว่าถ้าหากว่าฉันรู้จักผู้ชายคนนี้แล้ว ฉันก็จะอายุตีละรุกัววัสสุญูดฉันก็จะบอกให้เขานั้นทำการรุกัวนะครับและก็สุญูดแบบ ยาวๆเพราะฉันได้ยินคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนัลอับอิซากอมายุซัลลีอูติยบิซุนูบิฟะวูดิอัตอะลาเราะซิเอาอาติกเอาอาติก ฟะกุลละมาเราะกะเอาซะจดะ ตะซากะตัตอันฮุนบีบอกว่า แท้จริงเมื่อบ่าวคนหนึ่งเขายืนละหมาดและบาปของเขาที่ถูกนำมาวางไว้นะครับที่ศีรษะของเขาหรือที่ไหล่ของเขาเนี่ยปรากฏว่าเมื่อเขาทำการรอกะอะเอาซะจดะนะครับได้รุกัวนะครับก้มเนี่ยนะครับหรือว่า ได้ทำการสุญูดกับพื้นเนี่ย ตะซากะตัตอันฮูบาปของเขาก็จะร่วงหล่นนะครับคือบาปของเขาก็จะถูกลบล้างฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือเป็นความดีง่ายๆเมื่อเราละหมาดทุกความผิดของเรามันก็จะร่วงหล่นลงมานั่นก็คือการที่เรานั้นได้รับการลบล้างความผิดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา